สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดแปด อี ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคานะคะ ลูกค้าแหม่มบอกเลยขออุบนะคะใต้คลิปนะคะ แต่แหม่มบอกเลยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีขาวนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ รถคันนี้นะคะมาบอกเลยมีแค่คันเดียวสีขาวปี สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้านะคะมาบอกเลยใครช้านะคะ อดนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า นะคะ ออกแบบมานี่มาบอกเลยทรงนี้นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟกันบ้างนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้า รถคันนี้แบบบอกเลยสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าอ่าไม่มีนะแบบรอยตำหนิหรืออะไรเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆนะคะใหม่กริบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะแบบซูมเลยยางจะได้ปี สองพันยี่สิบ ใช้กันยาวๆนะคะ ลูกค้าและแม็กเป็นขอบ สิบหก นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาดูกันบ้างนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะพร้อมกับกระจกรถเลยค่ะ และที่จับนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รถคันนี้นะมันบอกเลยขอลูกค้าขอเพียงนะคะ ลูกค้ามีรายได้ หนึ่งหมื่น นะคะ ลูกค้า แปดพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกันบ้างนะคะ ลูกค้า ไฟนะคะก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าและไฟทับทิมนะคะ และยังไม่พอนะ ลูกค้ายังได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไฟอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะไฟนะคะยังได้ไฟเบรกมาอีกหนึ่งดวงนะคะ ลูกค้า ข้างหลังนะคะจะมีตราสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ หนึ่งจุดแปด อี Altis นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดภายในรถนะคะ ลูกค้าตามแหม่มมาเลยค่ะ รายละเอียดภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ มีเป็นสีดำนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ มาพร้อมกับนี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆก่อน ไมล์ของเขาอยู่แค่ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ มีที่วางแก้วให้ลูกค้าสองใบนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้านี่เลยภายในของเขานะคะ นี่เลยนะคะ เป็นอ่าแอร์ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะคะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นจอแบบนี้มาให้เราเรียบร้อยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนหายห่วงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดภายในรถดีกว่าอ่าของผู้โดยสารนะคะ ตามแหม่มเลยค่ะ สำหรับนะคะผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าภายในนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะขอโทษค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าภายในของเขาเลยมาบอกเลยมีพื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ มีผ้ายางให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าตามแหม่มมาเลยค่ะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกเลยภายในของเขานะคะ ดูกว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า มาดูนะคะในส่วนของน็อตทุกตัวนะคะ นี่แหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยน็อตของเขานะคะ ทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่มีการไขนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่เก็บสัมภาระนะคะ จะให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ลูกค้ายางอะไหล่เนี่ยค่ะ ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องมือค่ะถุงแม่แรงนะคะ ให้มาพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนี่เป็นซีลทางมะพร้าวนะคะ รถเราเดิมๆทั้งคันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของนะคะ ลูกค้าอ่าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องรถคันนี้มาบอกเลยเครื่องยนต์ของเขานะคะ แห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันนะคะ ไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้าน็อตของเขาทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าและตาสัญลักษณ์นี่เลยสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์เจ็ดสปีดแล้วนะคะ ในส่วนของนี่เลยน็อตนี่แบบให้ซูมนะคะ ให้ดูใกล้เลยน็อตของเขาทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่มีการไขเลยนะคะ น้ำมันแห้งนะคะรถเรานะมาบอกเลย ไม่มีการชนหนักนะคะ ลูกค้าพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้ามาบอกลืมบอกไปเลยราคา Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเขาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าและไมล์ของเขาเพียง เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะมาบอกเลยสีขาวหลุดจองมามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครนะคะรีบสนใจต่อมาได้เลยที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ อย่างที่แหม่มแจ้งไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ